ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม mystyle marvel อีกเช่นเคย เจอกันอีกครั้งกับอนิเมะเรื่อง To Your Eternity แด่เธอผู้เป็นนิรันดร์ในตอนที่ แปด กันแล้ว ถือเป็นอีกหนึ่งตอนที่อบอุ่นแต่ก็ dark เป็นอย่างมากเช่นกัน โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ข้อแรกครับ ความจริงของกูกู ตรงๆนะครับ ประเด็นหลักที่เกิดตอนนี้ขึ้นมาก็เกิดจากว่าการที่กูกูนั้นได้รู้ความจริงกับสิ่งที่ตาแก่เขาได้ทำกับตัวของกูกู นั่นก็คือแท้จริงแล้วตาแก่คนนี้ เขาเอาเหล้าไปหมักไว้ในท้องของกูกู มันก็เลยทำให้กูกูท้องป่องแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นั่นแหละครับ ก็คือลุงคนนี้เขาใช้วิวัฒนาการอะไรในการใส่บรันตีไปในท้องของเด็กคนนี้ได้ ใช่ครับ ตามผมบอกไปในตอนที่แล้วเลยว่าตาแก่คนนี้ต้องไม่ใช่ตาแก่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าเบื้องหลังของลุงคนนี้เขามีอะไรมากกว่านั้น มากกว่าคนขายเหล้าทั่วไป แถมเหล้าอันนี้ก็ไม่สามารถเอาออกจากร่างกายได้ตามปกติซะด้วย ต้องใช้เครื่องบีบเพื่อกลั่นเหล้าออกมา มันเฉลยปมตัวละครที่น่าประหลาดใจไปอย่างมากเลยครับ ข้อต่อมาครับสังคม ด้วยความที่กูกูนั้นผิดใจกับลุงแก่คนนี้นะครับ เขาก็เลยได้หนีออกจากบ้านมา เพราะเขารู้ว่าถ้าเขากลายเป็นก้อนผลิตเหล้าอย่างนี้อยู่ต่อไปต้องไม่ดีแน่ นั่นทำให้เขาต้องหนีออกมานั่นเอง แต่ก็แน่นอนครับ แต่เดิมแล้วกูกูใส่หน้ากากอยู่ตลอด แถมภายใต้หน้ากากนั้นก็มีใบหน้าที่น่ากลัวอยู่ด้วย จึงไม่แปลกเลยครับที่สังคมข้างนอกจะมองเขาในทางที่แย่ และไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับในตัวเขาด้วย ไม่ว่าใครต่อใครเห็นใบหน้าของเขาก็ต้องตกใจไปอย่างมาก และวิ่งหนีกันตลอด เป็นอีกหนึ่งตัวละครในเรื่องนี้ที่น่าสงสารไปอย่างมากนั่นเองครับ ต่อมาครับ พี่ชาย พี่ชายกูกูนั้นหายไปตั้งแต่ตอนที่แล้ว อีกทั้งยังเอาเงินส่วนตัวที่กูกูอุตส่าห์เก็บมาไปใช้อีกด้วย จนกระทั่งในตอนนี้เราได้พบเจอกับตัวของเขาผอมแห้งอยู่คนเดียวอยู่ ที่อย่างนั้นกูกูก็เลยเอาแหวนที่เขาเคยได้มาจากเด็กผู้หญิงคนนั้น ให้กับพี่ชายของเขาเอง ให้พี่ชายเขาไปขายและใช้ชีวิตต่อไป ก็นั่นแหละครับ กรรมตามสนอง ต่อให้เงินเยอะขนาดไหนแต่ใช้ชีวิตไม่เป็นก็ต้องเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละครับ ถึงแม้จะดูน่าสงสารแต่ว่าความจริง เพราะตัวพี่ชายของกูกูทำตัวเอง และท้ายที่สุดแล้วกูกูก็ตัดความสัมพันธ์กับพี่ชายของเขาเป็นที่เรียบร้อย ข้อต่อมาครับ การเลียนแบบของฟูจิ ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อแล้วกันครับ จากโจฮันเป็นฟูจิ กูกูได้ถามฟูจิเรื่องความสามารถของตัวเขาว่านอกจากความอมตะแล้ว และการแปลงร่าง เขายังทำอะไรได้อีกมั่ง ทำให้เราได้รู้ครับว่าฟูจินั้นสามารถสร้างสิ่งของที่เขาเคยเห็นหรือเคยโดนทำร้ายมาได้ แต่ที่อย่างนั้นต่อให้เลียนแบบมากขนาดไหน ก็ไม่สามารถเลียนแบบสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งของได้ อย่างเช่นไฟนั่นเองครับ จากที่เราเห็นครับตัวกูกูได้เอาไม้ที่ลนกับไฟมา และไปจ่อที่แขนของเขา พอเขาสร้างออกมาเขาไม่สามารถสร้างไฟออกมาได้ เพราะมันไม่ใช่สิ่งของนั่นเองครับ ที่สุดครับต่อให้เกลียดกันมากแค่ไหนความสัมพันธ์ดีๆก็ยังมีต่อกันอยู่ ในขณะที่กูกูกำลังถูกลักพาตัวไปฟูจิได้ออกเดินทางมาหากูกูและได้ช่วยกูกูเอาไว้และฟูจิกับกูกูก็คืนดีกันและในตอนต่อไปนี้พวกเราจะได้รู้ถึงภูมิหลังของตัวกูกูและเด็กผู้หญิงคนนั้นถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าชื่อว่าลินนะครับซึ่งก็น่าจะคงเป็นตอนที่เศร้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ โอเคครับท่านผู้ชมและคลิปในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับผมมีโปรเจกต์อย่างนึงผมอยากจะลองทำดูนั่นคืออนิเมะเรื่องวีวีนั่นเองซึ่งอันนี้เป็นอนิเมะ original นะครับไม่มีตัวมังงะนะซึ่งสามารถรับชมทาง เอ เอส Play เช่นเคยครับและคลิปในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ